ทุกคนดีใจกับผมนะ <laughs> ดีใจกับผมที่ผมขอร้องล่ะ ในที่สุดอัปเดตที่ผมสามารถรีวิว tower ได้มันก็มาเว้ย คุณรู้ไหม อัปเดตก่อนหน้านี้เป็นอัปเดตของ tower อะไรใหม่มา Battleship อะ ไอ warship อะถ้าคุณดูราคาไป มึงบ้าหรือเปล่าจอนใช้กูเก็บห้าหมื่นเป็นเวลาสองวันเพื่อรีวิว กูไม่ทำ กูไม่แคร์โอเค โอเคก็ถ้าอยู่ช่องยูเทพกับผมสุเนนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในฐานะของ Tower Defense X กันใน Roblox นะครับผมโดยในวันนี้ฐานะของ Tower Defense X เนี่ยได้ประกาศอัปเดตฐานะ Tower ใหม่มา นั่นก็คือฐานะของตัว Grenadier ครับผม Tower ตัวที่ สิบเก้า ของเกม และก็เป็น Tower ระเบิดตัวที่ สี่ ของเกม ซึ่งเอาจริงผมค่อนข้างแปลกใจที่ว่าเอ่อทำไมคนถือน้อยหน่ามันแพงกว่าคนถือ อาร์ พี จี เป็นลูกวะ เออเราเราเรายังไม่สนใจเรื่องนะครับ เราเข้าไปรีวิวก่อนโอเค เรามาดูดีกว่าสำหรับราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าไปเทียบกับ Missile Trooper Missile Trooper เนี่ยจะราคาประมาณ สองพัน ผมถ้าไม่ถ้าคุณสงสัยว่าทำไมผมต้องเทียบกัน เพราะว่า tower สองอันเนี้ยมันคล้ายกันเว้ย มันค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากๆเลยเนี่ยคุณดูดิ โอเคมาผมว่าเราไปเริ่มรีวิว tower เลยดีกว่าครับผม อ่าโอเคเข้าเกมมาแล้ว ทุกคนสังเกตอะไรหรือเปล่า ผมไม่รู้คุณสังเกตหรือเปล่า แต่ว่าทางหน้าของตัวเพลงระหว่างรอรอเลือกโหมดเนี่ยเปลี่ยน ซึ่งเอาจริงคือ ผมนั่งฟังได้ทั้งวันอะตอนนี้ เออเริ่มเลยดีกว่าครับ ผมไม่อยากคลิปยาวมาแน่นอนเราจะมารีวิวกันใน Easy เพื่อเอ่อไม่รู้ครับ เรารีวิว tower ใน Easy โอเคสำหรับทางด้านของ Grenadier นะครับผมต้นเกมอุ้ยราคาห้าร้อยห้าสิบเอง แล้วกันต้นเกมได้แล้ว ระยะถือว่าสั้นนะ เอาจริงสั้นมากเนี่ย โอเค วางกันดู วางกูจะวาง เฮ้ย อะไรครับ โอเค สวย โอเค มาดูที่เลเวลศูนย์ศูนย์ก่อนนะครับผมสำหรับเลเวลศูนย์ศูนย์มี damage อยู่ที่ แปด มีระยะการระเบิดที่ สองจุดห้า ความเร็วการโจมตีสาม ระยะ แปด ถือว่าระยะสั้นมากแล้วก็แต่ความเร็วโจมตีถือว่าเร็วนะ คือถ้าเทียบกับทางด้านของตัว Missile Trooper Missile Trooper ใช้เวลาถึง แปดจุดห้า วิในการยิง อู้โหไม่ได้แย่ อู้ไม่ได้ เฮ้ย ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่นะ เมื่อกี้ถือว่าไม่ได้แย่เลย โอเค มาเราอัปเกรดกับสายบนดีกว่า สายบนนะผม Advanced Training ทำการลดเวลาการ เอ่อ ลดเวลาการโจมตีเหลือ ลงไป ศูนย์จุดห้า กลายเป็น สองจุดห้า แล้วก็เพิ่มระยะครับผม เพิ่มมาหนึ่ง อ่า เหมือนจะใส่หมวก แล้วก็ขั้นต่อไปของ Get Knowledge เพิ่มหน่อยเป็น สิบ แล้วก็เพิ่มทางด้านของตัว Splash Radius หรือว่าระยะการระเบิดขึ้นกลายเป็น สาม แล้วก็ความเร็วโจมตีสอง อุ้ย ถือว่าเร็วมากนะเว้ย ความเร็วโจมตีสองกับ damage สิบ นี่คือแบบ สุดยอดใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ตอนนี้ถ้าสังเกตคือตัวเขาจะสวมถุงมือแล้วก็จะใส่เป็นเหมือนกับหมวกทหารไหมพวกแบบหมวกทหารยุคสงครามโลกอ่ะเออ แล้วก็ไม่ได้แย่นะเอาจริงคือดูดิ ต้นเกมแบบ เออ เฮ้ย สุดยอด สุดยอด โอเค เออ ใช้ได้ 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 แต่ก็ต้องมาดูกันว่ามันจะดีกว่าทางด้านของตัว Missile Trooper หรือเปล่านะ เพราะว่า Missile Trooper เนี่ย คือคืออาจจะไม่รู้ว่านี่คือ tower ที่ดีมากตัวหนึ่งอะและ tower ตัวนี้ก็คือมีความใกล้เคียง Missile Trooper แน่ๆครับ เราจะเทียบกันสองอันนี้ แต่ผมอาจจะทำเป็นคลิปแยกและก็ดูเหมือนใช่ฮะถ้าเกิดพวกมันไม่อยู่ใกล้ๆก็คือมันจะเทพทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลย โอ้ก็ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่นะพี่ชาย พี่ชายสนใจมาบ้านผมด้วยเปล่าบ้านผมมีแมวนะ โอเคผมว่าเรามาอัพสายล่างสักสองครั้งดีกว่าผมเพื่อให้เอ่อตัวเขาทำงานได้แบบเต็มที่นะ อัพสายล่างขั้นแรกนะผม เอช อี Generate ทำการเพิ่ม damage ขึ้น สี่ แล้วก็เพิ่มระยะการระเบิดกลายเป็น สามจุดห้า แล้วก็อัปเกรดขั้นที่สองแล้วผม Extra Sharpness เพิ่ม damage ขึ้นมา oh my god ว้าว โอเค เออโอ้โหใช้ได้ โอเคเมื่อเป็นเลเวลสองขีดสองผมจะมี damage อยู่ที่ ยี่สิบสอง มีระยะการระเบิดอยู่ที่ สามจุดห้า มีความเร็วการโจมตีอยู่ที่สองครับผมมีระยะอยู่ที่ สิบ ถือว่าใช้ได้ครับ คุณดูดิโคตรเร็วอ่ะ เออ ใช้ได้ว่ะ ใช้ได้ โอเค ผมน่าจะอัพสายบนก่อนเพราะว่าสายบนถูกกว่านะครับ เรานั่นคือเหตุผล โอเคสำหรับสายบน โอเค สายบนจะได้ทางด้านของ เออมองเห็นหายตัวแล้วก็เพิ่มระยะกับเพิ่ม damage กลายเป็นสามสิบสอง โทษทีครับผมเลยผมเพิ่งกินกล้วยเยอะไปนิดนึง ส่วนสำหรับสายล่างเนี่ยจะเป็นทางด้านของเอ่อระเบิด stun ซึ่งอันเนี้ยน่าสนใจมาก น่าสนใจมากโอ้ระเบิด stun เนี่ย โอเคผมว่าเราน่าจะตังพอแล้ว โอเค เดี๋ยวก็เลยเดี๋ยวผม โอเค อัพสายบน ตอนนี้ทางด้านของตัวเอ่อแกเนี่ยสามารถมองเห็นทางด้านของหายตัวได้แล้ว ซึ่งเอาจริงนะสำหรับราคาแค่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ อะได้เห็นหายตัวแล้วคือเร็ว เร็วมากเว้ย แล้วก็อัพขั้นต่อไปจะเป็นทางด้านของ Steel Grenade เพิ่มเลยเป็น หกสิบสี่ ราคา สามพันห้าร้อย เนี่ยนะ โอ้โห โอ้โหใช้ได้ เฮ้ย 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 โกงเลยนะ ก็คือมันถูกมากอ่ะ คือ คือคุณลองคิดสภาพนะ ถ้าเกิดไปเทียบกับทางด้านของตัว เอ่อ ทางด้านของไอ้เจ้า Missile Trooper เนี่ย คุณจะจ่ายเยอะกว่ามากๆนะ เพราะเอา damage หกสิบกว่า damage อ่ะ โอ้ โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ เออ แต่ผมก็ โอเค ผมเราต้องลองใช้ครับ ถึงผมจะสามารถบอกได้ว่านี่คือ tower ที่ดีหรือเปล่า โอเค ผมว่าเรามาลองอัพสายล่างดีกว่านะ แล้วขอมาอีกตัวหนึ่งนะเพื่อน อันนี้เพื่อน อันนี้เอ่อพี่ชายเองนะ เขาชื่อว่าจิมมี่ ส่วนนายชื่อเอ่อ เจเรมี่แล้วกัน โอเค เจเรมี่ นี่จิมมี่ จิมมี่จะอัพเป็นสายล่างนะผมสำหรับสายล่างจะเป็นทางด้านของสายแนว support หรือว่าเป็นสาย stun นะ ซึ่งจริงก็คืออีกอย่างนะ ถ้าคุณไม่รู้ fun fact ของ tower ตัวนี้เนี่ย ก็คือเอ่อมันเป็น tower stun ตัวแรกของเกมนี้นะ ก็คือเราจะไม่นับการแช่แข็งจากพวก Freezer หรือว่า Cryo Ranger นะ เราจะนับการ stun นะ ซึ่ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บนะแป๊บแป๊บแป๊บมันโยนวืดเหรอ วัดเราน่าจะมีปัญหาแล้ว คือ คือคุณเห็นใช่ไหมว่าเมื่อกี้คือเนี่ยถ้าเกิดตัวนี้มันโยนก่อนตัวนี้มันก็โยนตามเว้ยแต่ถ้าเกิดศัตรูมันตายก่อนมันก็จะโยนวืด เรามีปัญหาต้องคุยอะไรอย่างนั้น ก็คือไปใช้ tower ตัวนี้แบบเปลืองการโยนมากเลยด้วย โอเค แล้วที่สำหรับผมตอนนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะมาถึง wave เก้าโดยที่แบบไม่ได้หลุดตัวอะไรเลยอู้ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันทำไงกับโทนี้ฮะ Armored Zombie เลือดร้อยหนึ่ง อ๋อ อ๋อ โอ้โยนวืดอีกแล้ว <laughs> ชอบการที่มันโยน เออสวย โอเคมาลองอัพทางด้านของ Stun Explosive ครับผมเมื่ออัพไปเป็นสายล่างเนี่ยผมสายล่างจะทำการเพิ่ม damage เป็น สี่สิบห้า แล้วก็ stun ศูนย์จุดสองห้า วิครับผมแล้วก็คราวนี้เนี่ยทางด้านของข้อเสียของสายล่างนะคือสายล่างจะมีคือมัน stun ไม่ได้ทั้งหมดนะมัน stun เพียงแค่สามตัวสายแรกแล้วก็สายล่างจะตีนานกว่าสายบนมากโอเคมาดูกัน อ่าโอเคอันนี้จะเป็นทางด้านของสามขีดเอ่อสามขีดสองกับสองขีดสามถือว่าอุ้ย อู้ อืมอืมถือว่าถือว่าถือถือดูดีไหม นี่เรียกว่าดูดีเลยป่ะผมผมผมไม่รู้ โอเคเรามาดูการ stun ของมันดีกว่า อ่ะคุณเห็นไหมเมื่อกี้ซอมบี้มันหยุดไปเว็บนะฮะ อ่าอุ้ยแล้วก็เอ้ยเอฟเฟกต์สวยนะผมชอบนะอันนี้ผมไม่ได้ปรับเอฟเฟกต์ศูนย์นะบอกก่อนผมปรับเอฟเฟกต์แค่ต่ำสุดเลย เออดูดีอ่ะเป็นแบบเหมือนเมฆสายฟ้าเออปิกาจูอ่ะปิกาปิก้า ผมตั้งชื่อใหม่ให้มันไอ้นี่ชื่อปิกาจูส่วนไอ้นี่ชื่อ ปิกาปิก้าแล้วกัน อันนี้มาแล้วโอเคสายบนสี่ขีดสองนะผมจะทำการเพิ่มเพิ่ม damage ขึ้นสามสิบสองแล้วก็เพิ่มระยะหนึ่งนะ และ damage หกสิบสี่คือแบบ โคตรโคตรโคตรถูกอะแล้วโคตรแรงเลยนะ คือพวก chain nade แบบอ่าใช่ครับ <laughs> แทบไม่ไม่เป็นปัญหาอะไรเลย นี่ โกงโกงแค่นั้นนะโกงเลยแหละตัวเนี้ย โอเคแต่ว่าข้อเสียของสำหรับทางด้านของตัวสายล่างคือสายล่างไม่มีการมองเห็นหายตัวนะสำหรับไอเนี้ยก็คือให้ระวังให้จำจำไว้เลยครับว่าสายล่างจะไม่มีมองเห็นหายตัวนั้นก็เลือกใช้ดีๆกับสถานการณ์นะว่าคุณต้องการอะไรระหว่างมองเห็นหายตัวกับทางด้านของการ stun นะ อุ้ยแต่ถือถือว่าทำดีนะเนี่ยดูดิคุณดูดิ เออไม่ได้แย่ครับโอเคผมว่าเรามาอัพทางด้านของสองขีดสี่ดีกว่าครับสำหรับสองขีดสี่จะทำการเพิ่มขึ้นสี่สิบ damage กลายเป็นแปดสิบห้า damage stun นานขึ้นสองเท่าไป ศูนย์จุดห้า วิเพิ่มระยะการระเบิดเป็นสี่จาก สามจุดห้า แล้วก็เพิ่มทางด้านของจำนวนการ stun เป็นสี่ตัวจากสามตัวแล้วก็เพิ่มระยะครับผม ก็เอาจริงนะมันมันพูดเยอะมากผมผมเจ็บคอหมดแล้วนะแล้วมันจะโยนวืดอีกนานไหม โอเคผมพระเจ้าไม่วืดแล้ว โอเคถือว่าจริงเป็น tower ที่ถูกมากสำหรับการอัปเกรดนะโอเคผมก็จะปรับตัวนี้เป็น strong grade นะคุณจะได้เห็น stun แบบง่ายๆครับผม โอเคเราเหลือแค่อัปเกรดเป็นขั้นตันแล้วซึ่งเอาจริงๆตอนนี้มันถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะเว้ยมันเทพไม่หลุดอะแล้วไม่ damage คือแบบ แรงอะเออมันแรงมากอะ มันแบบมันดุดันไม่เกรงใจใครอะ Ford Ranger Grenadier เอาละครับนี่คือการต่อสู้กันระหว่าง ไอ้โง่สองคนที่ถือน้อยนาปะทะโคตรฝูงซอมบี้นะ ใครจะชนะครับใช่ครับผมไอ้โง่สองคนที่ถือน้อยนาจะชนะ โอเคแล้วผมว่าเรามาดูการ stun แบบใกล้ๆชิดๆเนี่ยคุณเห็นไหม เห็นไหมเมื่อกี้ซอมบี้มันจะหยุดเดินไปวินึงอะ โอเคสำหรับการ stun ที่ผมขอบอกก่อนว่ามันจะไม่ได้ stun ทุกลูกนะผมเมื่อทางด้านของซอมบี้โดน stun หนึ่งครั้งเนี่ยผมมันจะมีเวลา ศูนย์จุดห้า วินาทีที่จะไม่โดน stun ครั้งที่สองนะนั้นก็ใช่ครับคุณไม่สามารถสแปมสายล่างเยอะๆได้ครับไม่งั้นมันก็จะไม่ติด stun โอเคตังเราพอแล้วเรามาอัพอันนี้กันเลยครับผม โอเค Grenadier ห้าขีดสองนะผมสายบนตันนั้นจะมี damage จากหกสิบสี่กลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็เพิ่มระยะขึ้นมาหนึ่ง แล้วก็โอ้ ว้าว โอ้ยถือว่าเท่นะแล้วก็เอฟเฟกต์ระเบิดเปลี่ยนด้วยนะคุณดูนะ อ่านี่อู้เอฟเฟกต์ระเบิดจะเป็นเหมือนกับเป็นไฟอ่ะอุ้ยเท่เท่เท่ แล้วก็อย่าลืมว่าผมว่าสายบนสามารถมองเห็น stealth ได้นะแล้วก็ ถือว่า damage มันแรงมาก oh my god โอเคเรามาดูทางด้านของตัว damage แบบตันกับสายบนนะสายบนจะมี damage อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ damage ระยะการระเบิด สามจุดห้า ของความเร็วโจมตีสองจำไว้นะทุกคนนี่คือมันสามารถตีได้หลายตัวพร้อมกันความเร็วโจมตีสองระยะสิบสี่แล้วก็ทางด้านของ ดี พี เอส อยู่ที่เก้าสิบแล้วไม่เสียงมึงดังไปปะหุบปากดิ โอเคถือว่าใช้ได้ ถือว่าโหดเอาจริงๆเลยนะผมพูดจริงๆนะเนี่ย แต่ความน่าเสียดายก็คือทางด้านของตัวนี้มันระยะการระเบิดเออเล็กฮะถือว่าเล็กมากจริงๆคือ สามจุดห้า ถ้าไปเทียบกับทางด้านของตัวเออ ไอ้ Missile Trooper เนี่ย Missile Trooper รู้สึกว่าจะเยอะกว่ามั้ยเดี๋ยวเราลองวางแล้วเรามาเทียบกันนะ โอเคแล้วก็ข้อเสียของมันอีกอย่างก็แน่นอนมันจะเหมือนเขาเรียก Missile Trooper แล้วข้อเสียก็คือ มันจะเออค่อนข้างแพ้ตัววิ่งเร็วฮะก็คือมันก็ไม่แปลกก็สำหรับตัวที่มันโจมตีช้าอย่างเงี้ยแต่นี่เร็วมากสองวิอ่ะ สองวิขว้างหนึ่งลูกอ่ะเนอะเพื่อนเนาะ เร็วมากเลยเนาะเอาไหม เมื่อกี้เขาตอบใช่ครับเขาตอบใช่กับผมคุณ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 ไม่ได้ยินแต่ผมได้ยิน โอเคเรามาอัพสายล่างตันดีกว่าแล้วตังเพิ่มไปสองร้อยยี่สิบห้าการ stun หนึ่งวิแล้วก็ stun ได้ทีละห้าตัวนะครับผมแล้วก็เพิ่มระยะไปสิบห้านะ แล้วก็โอ้ ว้าว โคตรเท่อะคุณดูดิ แล้วก็ตรงนี้คือ damage มันแรงมากแล้วสองร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ใช่ครับเราเริ่มหลุดแล้วเออไม่เป็นไรฮะ ระเบิดสองตัวเอาอยู่ผมเชื่อ เนี่ย วิคือคือสายล่างไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ stun ได้แม่งแรงจัดนะเนี่ย โอ้ยแล้วก็แต่คุณสังเกตอะไรไหมครับผมว่าสายล่างกับสายบนเนี่ย ดี พี เอส เท่ากันแต่ว่าราคาไม่เท่ากันนะถ้าสังเกตเห็นไหม ดี พี เอส สายล่างเป็นเก้าสิบ ดี พี เอส สายบนก็เก้าสิบครับผมแต่ว่าสายล่างจะระยะเยอะกว่าแล้วก็เป็นสามารถ stun ได้แต่ว่าตีช้ากว่านิดนึงฮะ แค่ ศูนย์จุดห้า วิ มันเพิ่ง เดี๋ยวแม่ง stun โอเค โอเคมัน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 เพิ่งเปลี่ยนมันเพิ่งเปลี่ยนสิ่งที่ผมเคลียร์ tower เอง tower ที่นี่โกง โอเคผมว่าเราเอ่อขออนุญาตขายขายก่อนนะครับเพราะว่าผมอยากผมคลิปนี้มันคลิป Grenadier ไม่ใช่คลิปมึงเพื่อน โอเคไหม <laughs> กูสแปม โอเคแล้วก็ตามที่ผมบอกไปว่าทางด้านของตัว tower อย่าง Grenadier การ stun ของมันเนี่ยจะมีทางด้านของ delay อยู่ดังนั้นก็แค่นอนว่าถ้าเกิดถ้าคุณจะใช้ในการ support วางแค่ตัวเดียวก็พอครับผม แล้วก็ที่เหลือถ้าคุณคุณจะการ damage เพิ่มก็วางเป็นสายบนจะดีกว่านะแล้วก็วางสายล่างแค่ตัวเดียวนะแค่ตัวเดียวเพราะว่าตอนที่ผมไปว่ามันมีเอ่อหยุดหยุด stun อยู่แล้วก็ปั๊มนะกดสแปมเพิ่มแป๊บนึง เราจะมาดูดีกว่าว่ามันจะสู้บอสได้ไหมสำหรับผมนะก็ตามที่บอกไปมันเป็น tower ต้นเกมอะมันมันไม่น่าสู้บอสไหว แต่ใครไปคิดว่าขนาด Ranger ยังสู้บอสได้อะโอเคผมขออนุญาต buff เจ้าพวกนี้แป๊บนึง คุณดูดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองแบบ buff ดีเจแบบเต็มที่ครับผมมาดูดีกว่ามันจะมี damage มาเท่าไหร่นะจากสายบน โอเคใช้ได้เลยเนี่ย เฮ้ยจริงผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะโอเค ถ้าเราจะท้ายคลิปเราก็จะมาพูดกันว่า tower นี้ควรซื้อหรือไม่ครับเดี๋ยวผมจะมาพูดท้ายคลิป แต่ว่าสำหรับตอนนี้ผมแนะนำพวกคุณซื้อชนะของ Missile Trooper ก่อนจะดีกว่านะเพราะแน่นอน Missile Trooper มัน damage แรงกว่าแล้วก็ ผมไม่คิดว่าตัวนี้มันสามารถแทน Missile Trooper เรื่อง damage ได้เว้ยเพราะ damage มันเบากว่าเยอะมาก เออเอาจริงๆ โอเค buff เต็มแล้วสำหรับสายบนเดี๋ยวผมจะวางสายล่างไว้เออจะได้รู้เวลา buff มันจะ ควร buff หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผมรอแป๊บนึง เนี่ยคุณดูโอ้โหคุณผมชอบคุณผมโคตรชอบเอฟเฟกต์ระเบิดเลยเว้ย คุณดิเอฟเฟกต์ระเบิดแม่งสวยจัดอะ เออสวยจัดสวยจริงสวยจริงสวยจังอรหังสัมมา คุณดูคือสิ่งที่ผมเห็นตอนนี้แม่งมีแต่โอ้ยโทษทีครับ ไม่เห็นคือแม่งมีแต่ไฟเต็มแบบ บุ้ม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  คุณดูดิ แม่งเห็นแต่ไฟเต็ม map แต่กูไม่เห็นอะไร โอเคเรามาดูกันดีกว่าผมทางด้านของดีเจสายบนตันน่ะสำหรับสายล่างจะลดจากเออสองวิกลายเป็น หนึ่งจุดสี่ห้า วิอุ้ยถือว่าเยอะ สำหรับสายบนถ้าผมจาก สองจุดห้า ก็เป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า อู้ stun แบบไม่ยั้งแน่นอนอ่ะแค่นั้นเลยฮะ โอเคแล้วก็เออไอเออเออเออพี่ข้ามไม่ให้ได้ครับพี่พี่พี่เออขอบคุณมากครับผมไม่ได้แล้วไม่ต้องเริ่มคลิปใหม่ โอเคเออ ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว โอเคอีกอย่างนะที่น่าสนใจกับ tower ตัวนี้นะคือคุณเห็นแบบพวกโขดหินในด่านดวงจันทร์ไหมแต่หน้าของ tower อย่าง Grenadier สามารถขว้างข้ามมันได้เว้ยใช่มันคือมันแบบเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะผมชอบมาก concept นั้นนะเอาแป๊บนะผมขออนุญาตสแปมอันนี้เพิ่มแป๊บนึงบอสกำลังจะมาแล้วเราก็จะไม่ยอมตายกับบอส เอ่อทำไมกูไม่สวาง Juggernaut วะ เออช่างมันครับเราไปดูว่าไอ ตัวนี้สามารถทำกับดีกับบอสขนาดไหนครับแต่ผมว่าไม่น่ารอดเอาจริงนะ เร็วเร็วเร็ว spam spam ให้เยอะที่สุด แม่งมีแต่เอฟเฟกต์ไฟเต็มหน้าผมขอซูมกลับนะไม่ไหว เดี๋ยวระเบิดมัน ฆ่ามัน ฉีกกระชากไส้ในมันออกมา โอ้โหคุณดูดิคุณดู Plague Doctor ดิ Plague Doctor คุณชอบดอกไม้ไฟไหมผมชอบดอกไม้ไฟมากเว้ย โอ้โหชิบหายกูเอิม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  เอ่อขอโกงนิดนึง มันไม่มีคำว่าโกงสำหรับบอสครับแค่นั้นแหละ โอเคตายดิตายขอร้องอ่ะพี่ พี่ครับผมผมไหว้พี่ละพี่ตายให้ผมเถอะนะ ว่ามันไม่ตายแน่เลย ไม่เข้าร่างสองแล้ว เออกูตายแทน <laughs> ไม่ไม่ โอเค โอเค ผมว่าเรามาสรุปกันเลยดีกว่าสำหรับ Tower อย่าง Grenadier ผมจะให้อยู่ในระดับดี ให้แค่ระดับดีนะไม่ถึงขั้นดีมากถ้าถามว่าสมควรซื้อไหมสำหรับผมนะ อย่าเพิ่งซื้อครับผมอย่าเพิ่งซื้อก่อนแนะนำให้ให้คุณเนี่ยซื้อชนะหกตัว Missile Trooper ก่อนแนะนำนะเพราะว่าเอาจริง Missile Trooper ถูกกว่าแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีกว่าในเรื่องของ damage นะซึ่งเอาจริงคือตอนที่ผมบอกไปครับผมว่า Missile Trooper ดีกว่าระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณต้องการตัวแบบ stun แล้วคุณมี damage แรงๆเช่นพวก Juggernaut หรือว่า Railgunner พวกนี้ผม ซื้อเดี๋ยวซื้อ Grenadier อัพสายล่างครับผมจะช่วยคุณได้เยอะมากเว้ย โอเคและแค่นั้นก็เป็นคลิปสำหรับวันนี้ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะสำหรับวันนี้ เจอกันแล้วเจอเจอคลิปหน้าผม บ๊ายบาย